ถึงผมนะครับจะไม่ใช่เสี่ยชัดสายเปย์ครับแต่วันนี้ผมจะมาเท ราคาล้อสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วครับล้อมือ2ราคาดีราคาเด็ดนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ของก้องล้อซิ่งชลบุรีด้วยครับ วันนี้มี18ล้วนๆครับวันนี้มี18 1 2 3 4 5 5 ชุดครับบอกเลยราคาหลักพันยันหลักหมื่นต้นๆแน่นอนครับ TE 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 เวล TE โอ้โห5ชุดวันนี้บอกเลยราคาจับต้องได้ทุกชุดแน่นอนครับราคาได้แน่นอนครับบอกเลยนะพูดแล้วมันของขึ้นนะคือ ไม่มีตังเปย์นะครับแต่วันนี้ผมจะเทให้ยับยับเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ5ชุดนะ เดี๋ยวตามมาดูครับ5ชุด ใน5ชุดนี้มีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับโอ้โหตามคอนเซปต์ครับก้องล้อซิ่งชลบุรีนะมาไลฟ์ทั้งทีมาทำคลิปทั้งทีต้องดีต้องเด็ดแน่นอนครับ วันนี้เอาใจ สายเตี้ย3ชุดแล้วก็กระบะสูงอีก2ชุดนะเริ่มจากชุดแรกนะครับตัวนี้เป็นล้อ TE 37 5รู114ครับวันนี้3ชุดแรกเป็น5รู114ทั้งหมดเลยก็9ครึ่ง10ครึ่งครับขอบ18 TE ตัวนี้งานไทยด้วยนะฮะตัวนี้งาน เป็น SVP ครับตัวนี้งานติ๊กเกอร์นะครับ 9.5 4.5 วันนี้คู่ยางขนาดยางด้านหน้าครับ235 45 R18 ครับคู่หน้าปี 18 โอ้โหดูคู่หน้าครับสวยนะดูสภาพยางหน่อยเร็วเป็นไง คู่หน้านี่คือคู่หน้านะฮะคู่หน้าโอ้โหสภาพดอกยางบอกเลยสวยเลย ส่วนล้อก็มีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับมีรอยบ้างนิดหน่อยตามการใช้งานนะเอาเป็นว่าล้อมือ2มีตำหนิบ้างนิดหน่อยตามการใช้งานครับคู่หลัง 10.5 นะยาง 265 40 R18 ยางปี 18 ครับสวยๆเลยนะ265 40 R18 ดอกยางไม่มีกินข้างเลยนะฮะนะทั้ง4เส้นเลยนะบอกเลยครับชุดนี้ใครได้ไปคุ้มมากนะครับล้อเป็นงานไทยงานดีนะครับตัวนี้นะยางก็ไม่บางมากครับถือว่าอยู่ใน ระดับพร้อมใช้งานพอใช้งานไม่บางมากแล้วก็ไม่สูงมากนะใส่รถไปกำลังสวยนะครับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอเปิดในราคานะครับ 12,000 บาทนะ 12,000 บาทบอกเลยเป็นล้อไทยนะล้อ SPP ก็ในราคา 12,000 บาท ในราคา 12,000 บาทนะพูดเยอะลิ้นพันกันแล้วนะฮะอยากขายอยากขาย ใน 12,000 บาทครับก็จะมีครอบเบรกให้นะครับ1คู่แล้วก็รถรุ่นใดนะครับที่เป็น6รูครับเราก็จะแถมนะครับ ให้ด้วยนะครับ4ล้อแล้วก็ในส่วนของน็อตล้ออีก20ตัวหรือว่า24ตัวนะครับแล้วก็ปลอกกันสั่นนะครับ รถรุ่นใดที่ใช้ปลอกกันสั่นนะให้ด้วยเป็น1คู่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของเสื้อ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ตจวเราก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีนะครับหรือว่า อยู่ใกล้นะครับก็เข้ามาที่ร้านก็ยินดีรับเทิร์นรับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะในส่วนของของแถมที่พูดไปข้างต้นก็เราก็จะแถมในส่วนของ พูดของแถมในส่วนของชุดเดียวนะครับชุดอื่นๆเราก็แถมเหมือนกันนะครับชุดอื่นๆเราก็แถมนะเดี๋ยวตามมาดูกันต่อนะตามมาดูกันต่อเลย อีกหนึ่งชุดครับตัวนี้ก็เป็น TE เหมือนกันครับตัวนี้เป็นงานไทยนะตัวนี้เป็นล้อสีเทากันนะครับนะล้อไทยสีเทากันตัวนี้เดิมทีเป็นสีน้ำตาลนะ turn ลูกค้าไว้ลูกค้า turn มานะลูกค้า turn มาก็5รู114เหมือนกันนะ5รู114ครับ ก็9ครึ่ง10ครึ่งนะครับด้านหน้า 9.5 นะวันนี้คู่ยางขนาดยางตัวนี้เป็น255ครับ50นะครับ R18 นะครับปียางก็เป็นปี18นะชุดนี้นะปียางปี18นะครับสัปดาห์ที่37ปี18นะครับ9ครึ่ง10ครึ่งโอ้โหล้อทำมาสวยนะ ทำมาแล้วนะครับคือเอาไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเอาไปใส่รถได้เลยนะครับก็ยางขนาดเท่ากันทั้ง4ล้อเลยนะครับก็ชุดนี้เป็นล้องานไทยเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นล้องานไทยตัวนี้ขอเปิดราคานะครับเท่ากับราคาชุดแรกนะครับตัวนี้เนาะ 12,000 บาทพร้อมจัดส่งนะครับยินดีรับบัตรเครดิตนะตจบเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีของแถมครบจบหล่อแน่นอนครับ ตามต่ออีกหนึ่งชุดครับนี่ ชุดนี้ ก็หล่อไม่แพ้กันครับตัวนี้เป็นล้อใหม่นะครับลูกค้านะเป็นล้อใหม่ตัวนี้กว้าง10ครึ่ง4ล้อเลยครับล้อ ขอบ18กว้าง10ทั้ง4ล้อนะครับเป็นล้อใหม่แต่ว่าในส่วนของล้อใหม่ที่คือเราเอามาตีเป็นในราคามือ2นะครับไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยล้อใหม่ชุดนี้ต้องแพงนะครับตัวนี้ไม่แพงนะฮะวันนี้จัดคู่ยางขนาดยางก็เท่ากันนะครับ255/50เป็นยางยูต้านะครับยางยูต้าขนาดยาง 255/50 ขอบ18ทั้ง4เส้นนะฮะล้อก็กว้างเท่ากันวันนี้ยางก็กว้างเท่ากันครับชุดนี้ก็จัดให้ในราคาเท่ากันนะครับชุดนี้นะ 12,000 บาทตัวนี้เป็นล้องานไทยเหมือนกันนะครับนะล้องานไทย14ล้อเลยนะครับโอ้โห 10.5 4ล้อนะครับ คุ้มมากเลยอ่ะชุดละ 12,000 เอาไปคือพร้อมใช้งานเลยนะครับชุดนี้ล้อใหม่ยางมือ2นะครับแต่ตี ในราคา 12,000 เท่า3ชุด ที่ก้องล้อซิ่งชลบุรีรีวิวมาเลยครับ1 2 3ราคาเท่ากันหมดเลยครับ 12,000 บาทนะฮะ ก็ตามต่ออีกหนึ่งชุดครับนี่ชุดนี้เบื่อสาย TE แล้วเรามาเวลบ้างนะครับขั้นกลางด้วยเวลนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ18ครับ 9.5 10.5 นะครับตัวนี้เป็นงานของ TORQ ครับตัวนี้นะ6รู139นะใส่รถได้ทุกรุ่นนะครับเมื่อกี้รีวิว5รูไปแล้ววันนี้มาต่อกันที่6รูนะฮะ9ครึ่ง10ครึ่งครับล้อเดิมๆไม่ซ่อมนะครับมีล้อ1วงนะครับที่มีรอยเบียดอยู่นิดนึงนะฮะเดี๋ยวตามมาดูรอยเบียดนิดนึงก่อน อยู่ในส่วนของวงไหนนะ ไหนนะไหนนะ แทบไม่เห็นนะฮะนิดนึงโอเคครับตรงนี้นะแทบจะไม่เห็นนะขนาดคนรีวิวก็แทบจะไม่เห็นนะเนี่ยนิดเดียวครับวงเดียวนะมีตำหนิแค่ตรงนี้เองนะฮะแล้วก็ยางเป็นในส่วนของยางยี่ห้อนะครับตัวนี้เป็นวูล์ฟเวอรีนขนาดยาง 265 60 R18 ครับปียางเป็นปี 18 นะครับปียางปี 18 ส่วนยางนะครับยางคู่หน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะนี่มีเขาเรียกตะกุยรอยตะกุยมานิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ด้านหน้านะเวลาเลี้ยวปาดซ้ายปาดขวาตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ผิวขรุขระนิดนึงนะครับในส่วนของคู่หน้าจะไม่สวยนะฮะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากให้สลับไปหลังเราก็ยินดีสลับให้ได้นะสลับหลังไปหน้าหน้าไปหลังส่วนคู่หลังครับ10 ครึ่งนะล้อนะด้านหน้า 9.5 ด้านหลัง 10.5 ยางก็ขนาด 25 60 18 ครับชุดนี้คู่นี้นะครับคู่หลังนี้สวยนะ สวยเลยฮะคู่หลังนะ สวยครับคู่หลัง ก็ชุดนี้ใครได้ไปผมบอกเลยคุ้มมากเลยนะครับนะชุดนี้นะก็ขอเปิดราคาอยู่ที่ 12,000 บาทอีกแล้วครับโอ้โห ล้อ 12,000 บาทล้อพร้อมยางนะครับย้ำนะ 12,000 บาทเท่านั้นเองครับพร้อมของแถมครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปอกกันสั่นเสื้อร้านสวยๆไปด้วยเลยนะฮะ 12,000 บาทเท่ากับว่า4ชุดที่รีวิวมาราคาเดียวกันหมดเลยนะครับวันนี้นะ 12,000 บาททุกชุดเลยเดี๋ยวมาตามต่อชุดที่5นี่มีคนเขาสอบถามมาเยอะนะครับว่า TE สีบอลมีบ้างหรือเปล่าครับตัวนี้นะครับในส่วนของ TE นะฮะนี่เรานำเสนอเลยนะชุดนี้ ล้อกว้าง 9.5 นะครับแล้วก็ 10.5 นะครับเป็นขอบ 18 6 รู 139 นะครับวันนี้เป็นงาน Emotion R นะครับล้อนะในส่วนของงาน Emotion R แล้วก็ คู่ยางขนาดยางนะครับ 255/60 R18 ทั้ง 4 เส้นนะครับคู่หน้า 9.5 คู่หลัง 10.5 นะครับคู่หน้าดอกมี กินริมบ้างนิดหน่อยครับตามการใช้งานนะอันนี้เราเทิร์นลูกค้ามาตามสภาพนะวันนี้เราจะขายตามสภาพนะครับพร้อมของแถมนะชุดนี้ขอเปิดราคาอยู่ที่ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับชุดนี้นะ 9,000 บาทพร้อมจัดส่งตจวนะครับหรือว่าวิ่งมาที่ร้านนะครับเราจัด ของแถมให้ใส่ถ่วงให้ได้เลยนะครับเนาะก็ฝากไปด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับก็ภายในสิ้นเดือนนี้นะเราจะมาจัดโปรโมชั่นนะเป็นล้อใหม่ยางใหม่ครับแต่ว่าล้อมือ2ที่เรามารีวิววันนี้บอกเลยใครได้ไปราคาคุ้มมากนะครับก็ยังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากติดตามในช่วงของ 2ช่องทางนะในส่วนของ2ช่องทางก็คือ Facebook Fanpage แล้วก็ในส่วนของYouTube ที่ลูกค้ากำลังดูอยู่ณตอนนี้นะครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ